ทำอะไรคะ
ทำขนม
ขนมชื่ออะไรคะ
ไม่รู้จำชื่อไม่ได้
Mm.
Julstjärna Julstjärna Julstjärna
Julstjärna, julstjärna, stjärna.
Julstjärna
Ja.
Julstjärna
Mm.
อืม
Mm. Ja.
ว้าว ตันยงทำขนมค่ะครั้งแรก
Då får du tryck på. Okej, och så lyfter du lite.
สี่โมงเย็น
Portugisiska. Vill inte synas i flödet, jag vet vad det kostar sen.
โอ้โห
Känns som det är Hollywood för de pratar bara
สี่โมงเย็นที่ฟินแลนด์ค่ะ
Du kan vara sist.
One metal like uh, I make <laughs> video. Ooh, wow, fish
Mm.
fisk ปลา
Fisk, lutfisk.
Lutfisk.
Ja. Mm.
นี่ซอสซอสขาว
Och sås. Ja. Och potatis.
Potatis
Mm.
มันฝรั่ง
Och ärtor.
Ärtor อันนี้ถั่วเขียว
Mm. Och sen är skinkor.
Skinka
Skinka.
มีฮา skinka เนี่ย
Ja, skinka.
Skinka ก็คือแฮมนะคะนี่แฮมมีที่ซื้อมาแฮมนะคะ
Ja.
แล้วก็ที่ทำเอา
Mm. Och så är det nuggets.
นักเก็ต
Ja, broiler.
อันนี้ไก่นักเก็ต
Broiler.
<laughs>
Mm.
Och vi har uh, dessert också.
Dessert, ja. Frukt, soppa.
Fruktsoppa
Ja.
อันนี้เป็นซุปผลไม้นะคะทำจากผลไม้แห้งเอามาแช่น้ำไว้หนึ่งคืนแล้วตอนนี้ก็เอามาต้มค่ะ
Mm.
Och แล้วก็นี่
Risgrynsgröt.
Risgryn
Risgrynsgröt. Gröt. Det är gröt, ja.
gröt มันข้าวต้มนะคะเขาจะทำกินตอนคริสต์มาส bara jul jul
Ja. Mm, mm.
เดี๋ยวทำในช่วงคริสต์มาสแค่นั้นนะคะ เป็นข้าวต้มใส่นมใส่เนยเหมือนคล้ายๆกับข้าวต้มใส่ใส่ข้าวกะทิบ้านเรานะคะทุกคน
Mm. Mm.
นี่นะคะอาหารวันนี้ อันนี้เป็น tomte นะคะ tomte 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 ถ้าเป็นตอนนี้ก็คือจะเป็นซานตาคลอสนะคะ แปลงมาจากตัวนี้น่ากลัวมากเลย Hon tycker om äta เขาชอบกินข้าวต้มนะคะแล้วมีกระท่อมน้อยตรงนี้ด้วย เดี๋ยวมุงนะอันนี้กระท่อมมันว่าเล็กแล้วนะคะมาดูตรงนี้ Många tomte många tomte Tomte เยอะมากเลย เนื้อใสๆเด้งๆ
Som kom från, för mamma lutade ju fiskekör och kom torka torsk från.
Mm.
Jag misstänker att det skulle så kom, kom vi hit med nya kort.
ทำอะไรคะ
ทำขนม
ขนมชื่ออะไรคะ
ไม่รู้จำชื่อไม่ได้
Mm.
Julstjärna Julstjärna Julstjärna
Julstjärna, julstjärna, stjärna.
Julstjärna
Ja.
Julstjärna
Mm.
อืม
Mm. Ja.
ว้าว ท่านยงทำขนมค่ะครั้งแรก
Ja. Nu får du tryck på. Okej, och så lyfter du. Ja. Och så lägger jag plommonsylt.
คุณย่ากับหลานนะคะทำเอ่อ
อันแรก
ขนมดาวคริสต์มาสดาว
อันแรก
Julstjärna
Julstjärna.
อันแรกสวยนะ
Mm.
อันต่อๆมานี่ไม่ค่อยสวยละ
สวยค่ะทำครั้งแรกเองขนาดนี้ก็โอเคแล้ว
Mm.
อือฮึ
Det går bra. Jättefint.
แตะน้ำก่อน
ใช่ค่ะ
อืมแล้วก็ติดขนมอันนี้อร่อยมากเลย
อันนี้ทำไมมันแยกกันจังเลยอะ
บีบบีบบีบเข้าหากันติดกันอือฮึ อือฮึ
Så.
แล้วก็จะเอาแยมพลัมนะคะใส่ตรงกลาง
ต่อไป อือฮึ
ขาดนะมันขาด
ใช่หนูมันขาดเลย
หนูทำลึกไปนิดนึง แล้วก็แตะน้ำแล้วก็ใส่ เราทำทั้งหมดหกอันนะคะวันนี้
Mm. Då kan du baka julstjärna. <laughs> Ja,
คุณยายบอกว่าหนูสามารถทำขนม
bra.
julstjärna
Julstjärna, ja.
Julstjärna ได้นะ
Mm. Ibland säger vi också jultårta.
โต
Jultårta.
โตตะ
Tårta.
โตตะ
Tårta. Ja, jultårta.
อ่า jultårta
Jo, det är ganska vanligt att man säger det också.
ไม่อยากใส่ ใส่
Vill du lägga? Ja. Ta ordentligt bara. Och så ta, ta gärna skede och hjälp till. Så får du lättare till få. Ja, just så det. Ja.
อืม
Mm.
Mera.
Bra. Och nu lägger vi i ugnen.
น้อยจังเลย
Ja, passar bra.
อืมเมนู
Mycket, mycket blommor så det går.
โอเค เสร็จแล้วเราก็เอาเข้าในเตาอบที่เรา warm ไว้นะคะ
ร้อน
Mm.
ร้อนมากๆเลย
พิงค่ะ
เอาไว้ ที่ สองร้อยห้าสิบ
tvåhundrafemtio.
Tvåhundrafemtio นะคะดีกรีนะคะสองร้อยสองร้อยห้าสิบดีกรีแล้วก็อบไว้นะคะจนกว่า
Mm. Mm. Mm.
โอ้มินิ hur många minuter?
Om jag säger sex minuter.
Sex minuter ประมาณเจ็ดนาทีนะ
Sex minuter.
คะ
Så blir det färdigt.
เจ็ดนาที
เจ็ดหกเจ็ดนาทีไอ้เราว่าเราก็รอนะคะระหว่างที่รอตันหยงก็เต้น Jingle Bell
มันไม่ได้เป็น
เหรออะไรนะ Jingle Bell หนูร้องยังไง Jingle Bell Jingle Bell กินมันแก้ว
มันแก้วกินมันแก้วกินแล้วตดใส่แมว
กินแล้วตดใส่แมวอะไรอีก
ยาเป็นลมยาเป็นลมเอายาดมยัดใส่ตูดแมว
Mm. Ja, Jingle bells, ja.
อย่า Jingle Bell หมดเน้น
เลยอ่ะ
Snart är julstjärnorna färdiga.
ศูนย์
ได้กลิ่นเหมือนนักเก็ตออกมาจากตรงนี้
นัด มันก็จะพองๆขึ้นมาแบบนี้นะคะใกล้จะเสร็จแล้ว
Merry Christmas!